ทางด้านของต่อเกรฟก็จัดกิจกรรมสุดพิเศษนะครับปั้นเด็กที่เล่นเกมแข่งรถให้กลายเป็นนักแข่งรถในสนามของจริงครับ ต่อซีอาชวนนท์เกรฟครับนักแข่งรถชาวไทยที่เพิ่งจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับในการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบมาราธอนดูไบ 24 Hours ที่ดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับเมื่อช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมานั่นเองโดยล่าสุดก็ผนึกกำลังกับเพื่อนร่วมทีมชาวต่างชาติ 4 รายของทีม Nissan GT Academy Team คว้าอันดับที่ 3 ในรุ่น SP2 นะครับล่าสุดนักซิ่งชาวจังหวัดนครปฐมครับก็นำกระเช้าของขวัญเดินทางมาขอบคุณทีมข่าวกีฬาหน้าหนึ่งถึงสตูดิโอของ GMM Sport นะครับก่อนที่จะเปิดเผยถึงกิจกรรมสุดพิเศษที่กำลังจะเกิดขึ้นว่าเขานั้นเตรียมที่จะปั้นเด็กที่ชื่นชอบกีฬาความเร็วสู่การเป็นนักแข่งรถนะครับโดยต่อเกรฟนั้นจะคัดเลือกจากการเล่นเกม Gran Turismo เกมขับรถชื่อดังในแบบ simulator ภายในงานมอเตอร์โชว์ครับซึ่งจะมีการแถลงข่าวกิจกรรมในวันที่ 19 มีนาคมก่อนที่จะเริ่มคัดเลือกภายในงานที่เมืองทองธานีครับในวันที่ 26 มีนาคมครับซึ่งต่อเกรฟจะคัดเด็กที่มีพรสวรรค์เพียงคนเดียวครับเพื่อเดินทางไปฝึกทักษะการเป็นนักแข่งรถมืออาชีพที่ประเทศอังกฤษ
ก็วันที่ 19 จะมี press launch สำหรับนิสสัน เขาจะ launch GT Academy เขาคือคอนเซปต์คือง่ายๆก็คือ เด็ก เล่นเกมเนี่ย เกม Gran Turismo เนี่ยก็เขาจะเปิดให้แบบ 3 เดือน แล้วก็พอ 3 เดือนเสร็จแล้วนี่เขาจะคัดเลือกคนที่เร็วที่สุดเนี่ย จากเกมเนี่ย5คนแล้วก็บินไปที่ซิลเวอร์สโตนที่อังกฤษแล้วก็ผมก็เป็นคน train กลายมาเป็นนักแข่งรถ จากเล่นเกมรถแข่ง บนเกมเนี่ยมาเป็นนักแข่งรถให้ได้ แล้วก็จาก 5 คนนั้นก็เลือกคัดมา 1 คน แล้วพอได้ winner แล้วเนี่ยก็มา intensive training เลย ก็ใช้เวลา 6 เดือน train กัน 6 เดือน แล้วก็หลังจากนั้นก็จับเขาเนี่ยไปลงแข่ง รายการ ต่างๆ ก็ ภายในสิ้นปีนี้ประเทศไทยจะมีนักแข่งรถ อีกขึ้นมาอีกคนหนึ่ง ช่วย ติดตามผลงานและช่วยเชียร์ด้วยแล้วกัน แล้วก็ ผมก็จะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดปีนี้ ก็คิดว่าผลงานจะดีขึ้น
ทางนี้ต่อเกรฟนั้นจะออกเดินทางเพื่อเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบมาราธอนสนามต่อไปครับนั่นคือในวันที่ 17 กุมภาพันธ์นี้ครับส่วนผู้ชมก็สามารถติดตามผลงานของต่อเกรฟและก็สามารถชมการถ่ายทอดสดรถยนต์มาราธอนรายการเลอมังส์ 24 Hours ครับในเดือนมิถุนายนนี้ครับทางช่อง GMM Eurosport และก็ GMM Eurosport HD ครับ